สวัสดีค่ะพบกับช่อง deerdotcom Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมากลับมาเล่นเกมนอนกันอีกแล้วเย้อ่าอันนี้คือเดี๋ยวจะตั้งใจเล่นก็ไม่รู้เหมือนกันอ่าเดี๋ยวเราไป เริ่มเล่นกันเลย เดียอาจจะไม่ได้เปิดกล้องนะทุกคน มาแล้วค่ะทุกคน
และมีลูกค้าเข้าไปนั่งรับประทานอาหารต่อเนื่อง นายสุทธิพันธ์สุขบางอายุห้าสิบเอ็ดปีเจ้าของร้านเปิดเผยว่าเปิดขายมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับแม้ไม่พูดถึงกระแสการรับประทานเนื้อจระเข้หรือเนื้อหมูป่าทดแทนเนื้อหมูในช่วงนี้ต้องบอกว่ามีลูกค้าที่ชื่นชอบรับประทานอาหารขึ้นเพราะว่าเมนูบางอย่างจะไม่เข้ากัน อย่างเมนูไข่เจียวเนื้อจระเข้ปากราดข้าวก็มีสั่งบ้างในช่วงนี้ครับ
คือก้อนหินมันเยอะมากเลยอ่ะ มันไปเองมันแบบ จะรอดไปเนี่ยเราเราต้องหากับดักแล้ว มันขยายขึ้นนะคะ ตายอีกแล้ว ขออีกรอบนะคะ เราอย่ามาแย่ง ตายอีกแล้ว ทีนี้แหละตายแน่ เราต้องหากับดักแต่เราต้องดูก่อนนะ เดียไม่ได้พูดนะทุกคน ตายอีกแล้ว ทุกคนรู้สึกว่าเดียตายบ่อยมากเลยนะคะ ขอจะมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะ
สามองศา ทะเลห่างฝั่งนั้นคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ภาคใต้มีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึง ยี่สิบห้า องศา อ่าวไทยและทะเลอันดามัน บริเวณที่มีฝนนั้นคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็น มีหมอกบางในตอนเช้า ต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึง ยี่สิบสี่ องศาค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เปิด
ตายอีกแล้ว
ต้นแล้วนะครับ แต่ว่า ที่ออกกำลังกายครับ
ทุกคนว่านะ เดียตายบ่อยมาก ฮะ ตายอีกแล้วจะเป็นเหลือม โอ้โห เปิดมาก็มีของดีเลยนะ เป็นอะไร มีคนมาแย่ง ไอตัวแดงก็ฉลาดนะเนี่ย ตาย ตายอีกแล้ว
ราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุม ทรงเปิดงานวันคล้ายวันสถาปนาสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือ สสวท ครบ ห้าสิบ ปี
โห
ศูนย์อินเทอร์เน็ตออนไลน์
ไม่ใช่เปิดมาก็ตายเลย
ยี่สิบห้า ถึง สิบหกธันวาคม
เกือบ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้แนวคิด Redesigning Future Education การออกแบบการศึกษาแห่งอนาคต มีกิจกรรมอาทิการเสวนาทางวิชาการเรื่องทิศทางการจัดการศึกษาผู้มีความสามารถพิเศษในยุค สี่จุดศูนย์ การบรรยายที่เป็นประโยชน์กับนักเรียนครูผู้ปกครองและประชาชน เช่นการแบ่งปันเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจในการเรียนรู้
ใคร
สามารถรับชมได้ทาง
เยอะไหม
Facebook ไอ พี เอส พี
ว่าและ
และ
เปิดมาก็ตาย
และ
ตายทุกคนอาจจะสงสัยเดียเล่นเป็นหรือเปล่า
พี เอส พี Channel
เป็นนะคะ แต่ว่าไม่มีสมาธิเลย
อ่ะ
ชอบขำอือหือ
กินแล้ว
ศึกษาแห่งอนาคต กล่าวถึงประเทศไทย
กินเลยกินหมดนั่นแหละ
ความท้าทายจากโลกยุควีซ่า
เอาไว้ก็ไม่มีใครกินเดียวมันก็ไม่ค่อยกิน
ที่ผันผวนไม่แน่นอน มีความซับซ้อนคลุมเครือ ประกอบกับ การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้เกิดความท้าทายของการศึกษา
ไหน อ่ะ
สสวท จำเป็นต้องจัดการเรียนรู้รูปแบบใหม่ เพื่อเตรียมความพร้อมให้เด็กและเยาวชนดำรงชีวิตในโลกยุค New Normal เรียกว่าการเรียนรู้ทางสมรรถนะ มุ่งสร้างให้ผู้เรียนนำความรู้และทักษะไปใช้ในชีวิตด้วยเจตคติที่เหมาะสม
กินข้าว กินดูยัง
เพื่อเติบโตเป็น
คือเราตัวยาวไม่พอเราไม่สามารถม้วนเขาได้
เอง
แล้วก็วิ่งมาตังค์ให้ดู
จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการสาธิตการใช้สื่อ การเรียนการสอนอิเล็กทรอนิกส์ โปรเจกต์ สิบสี่ เป็นสื่อการเรียนรู้จากหนังสือที่
อย่าไปดูนะไม่
สามตัวนี้จะได้ออก
ดู
YouTube แล้วนะครับ
วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์และเทคโนโลยี จัดทำเป็นคลิปวิดีทัศน์ตามหลักสูตรในห้องเรียนเชื่อมโยงหลักสูตร
ใครเนี่ย
ดูดูสามตัวนี้ดิ สงสัยมันจะออก YouTube แหละ
ได้ใช้งานจากการทดลองใช้พบว่าสนุกเข้าใจง่าย นิทรรศการโครงการอบรมครูด้าน coding สำหรับโรงเรียนตชดและโรงเรียนพระเสาญาติธรรม
เห็นยาดมกูป่ะดิ
อบรมไปแล้ว สองร้อยแปดสิบเก้า โรงเรียน เพื่อสร้างทักษะการสอน และสร้างความมั่นใจให้ครูที่นำความรู้ไปถ่ายทอดได้ถูกต้อง ทั้งนี้โครงการส่งเสริมการเรียนรู้
อยู่บนรถเปล่าวะ
coding จะช่วยพัฒนาทักษะการคิดเป็นคำนวณอย่างมีเหตุผลประยุกต์ใช้ความรู้แก้ปัญหาในชีวิตจริงอย่างสร้างสรรค์
วันนั้นว่าดมอยู่ไว้ก็เปิดไม่ไหวตรงนั้น ยาดม อ่าไม่เจอ ไม่ได้เปิดรถดู
ส่วนนิทรรศการการผลิตสื่อ หกสิบห้า พรรษาเฉลิมพระเกียรติ
หุย
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระ
อ้าย มันกับดักเราค่ะทุกคน
ซึ่งสสวท รับผิดชอบ ทำชุดการเรียนรู้สมบูรณ์แบบด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์และเทคโนโลยีขณะนี้จัดทำระดับมัธยมศึกษาตอนต้น
ไม่รู้ อยู่ คนข้าทิ้งอยู่เดียวอยู่
โอ้โ
และเป็น
เลย
ห
สามสื่อการเรียนรู้
ก็ ไม่กิน
ของดีมีราคาแต่ได้กินไม่พอ
ห้าร้อยหกสิบสี่ รวม สามสิบห้า โรงเรียนใน สิบจังหวัด
ของจริงของปลอมไม่ใช่
ได้แก่เชียงราย พะเยา เชียงใหม่
โอ้ย
ลำปางแพร่น่านบุรีรัมย์
ดูให้ของปลอมไม่
ศรีสะเกษตากและนราธิวาส
นี่ของจริง
ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้นำไปเผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์ เพื่อให้ครูโรงเรียนอื่น
ของปลอม
ดาวน์โหลดไปใช้ประโยชน์ด้วย
ไม่มีของปลอมเพื่อนทุกคนตั้งตัว
สสวท เป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ
ไม่ใช่ของจริง
มีภารกิจสร้างครูพัฒนาหลักสูตรให้ทันสมัย
มองคน
และมาตรฐานสากล สร้างสื่อรวมทั้งกระบวนการเรียนรู้โดยเฉพาะสื่อดิจิทัล
เรื่องของปลอมเพื่อนลูกวัยรุ่นเนี่ยตั้งตัวทำไม
ที่มีการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว
มันมีเด็กเข้ามาสร้างอย่างเขาเยอะอ้าเลยจะให้มันตัว
พัฒนาครูซึ่งเป็นกุญแจสำคัญ ให้รู้เท่าทันเทคโนโลยี และวิธีการสอนใหม่ๆ
ตัวมาเลอกอย่างเดียวกลัว
พัฒนาศักยภาพเยาวชน ทั้งกลุ่มที่มีความสามารถพิเศษ
ต้อง
รวมทั้งนักเรียนในพื้นที่ห่างไกลด้อยโอกาส
มาไม่เจอ
หรือกลุ่มที่มีความบกพร่อง
มันอยู่เคยตั้งวะ
ในทศวรรษที่ หก สสวทจะมุ่งสร้างมิติใหม่ของการศึกษา
กลัวโดนลอกอย่างเดียวแล้วตั้งได้
ให้สอดรับกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไป ใช้ดิจิทัลเทคโนโลยี
กลัว
อ้าย
ส่งผ่านการเรียนรู้ให้กับ
มาไม่เจอเขา
เกือบ
นักเรียนนอกห้องเรียน
ที่เก็บไปทางมาลอกแล้วตั้งเจอ
และเรียนรู้แบบปกติเพื่อการ และยังมีภารกิจในการสร้างผู้เชี่ยวชาญ
เที่ยวทางมาก็ลอกแล้ว
คือตอนนี้กลัวตายมาก แต่ไม่รู้ว่าใครตาย เฮ้
สำคัญต่างๆ เช่น โครงการโอลิมปิกวิชาการ
แต่ไม่มาแล้ว
โครงการทุนจากสวท เพื่อสร้างนักวิจัยและผู้เชี่ยวชาญ
อืม
ระเบียงคดและโคปุระชั้นในปราสาทเนินต่ำขอออกแบบอย่างไรขอเชิญชมค่ะ
สีหลังสี
อุ้ย มีคนไปเกิดไหมครับ
ระเบียงคดที่ล้อมรอบกลุ่มปราสาทห้าองค์ของปราสาทเนินต่ำ
ครั้งนี้อาจจะดูจริงจังไปหน่อยนะ
ชั้นใน ทอดยาวต่อเนื่องกันรูปสี่เหลี่ยม และเชื่อมต่อกันโดยรอบ สร้างด้วยศิลาทรายหรือปูด้วยศิลาแลง ด้านในเปิดเป็นช่องหน้าต่างเข้าลานโล่ง ที่บริเวณ หรือโคปุระในแนวเดียวกับซุ้มประตู ทิศตะวันออก ทิศเหนือ ด้านยาว
ตายอีกแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวขอเล่นประมาณนี้ก่อนนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจเดียด้วยนะคะ คลิปหน้าเดียมาเล่นอีก เม้นเลย บ๊ายบาย
ตะวันออกสลัก